อืม อร่อยดีนี่
อืมอร่อยหนึ่งร้อยบาทงั้นเหรอเอองั้นน้าขอสแกนเราชนะได้ไหม
ได้ค่ะ
โห นี่คุณจะใช้เราชนะจ่ายตังค์อย่างนั้นเหรอ
เอาผมก็จะใช้เราชนะจ่ายไงคุณใช้เราชนะแล้วมันเป็นอะไรเหรอคุณ
ไม่มีคลาสเลยคุณ คิดจะเลี้ยงสาวก็ให้มันดีๆหน่อยสิ
อ่าสแกนเลยลูก
ดูจนจังคุณ แบบนี้ฉันไม่อยากคบกับคุณแล้ว
เอานั่งเลยคุณนั่งเลย
อ๋อ เธอพาฉันมากินร้านนี้เหรอ ก็หรูดีนี่
ใช่แล้วล่ะคุณร้านนี้ผมชอบมากเลย เอาเอาเด็กเสิร์ฟครับ ขอเมนูด้วยครับ
นี่ค่ะเมนู
อ่ะงั้นผมเอา กะเพราหมูไข่ดาวจานหนึ่งก็แล้วกันนะ
อืม งั้นฉันกินผัดกะเพราแบบคุณก็ได้ เอากะเพราไข่ดาวสองจานนะคะ
ได้ค่ะ มาแล้วค่ะ
อ่ะนี่คุณมาแล้วคุณ
อืม อร่อยดีนี่
อืมอร่อย เก็บตังค์หน่อยจ้า
ค่ะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทงั้นเหรอเอองั้นน้าขอสแกนเราชนะได้ไหม
ได้ค่ะ
โห นี่คุณจะใช้เราชนะจ่ายตังค์อย่างนั้นเหรอ
เอาผมก็จะใช้เราชนะจ่ายไงคุณใช้เราชนะแล้วมันเป็นอะไรเหรอคุณ
ไม่มีคลาสเลยคุณ คิดจะเลี้ยงสาวก็ให้มันดีๆหน่อยสิ
อ่ะสแกนเลยลูก
ดูจนจังคุณ แบบนี้ฉันไม่อยากคบกับคุณแล้ว
ฮะถึงกับเลิกเลยเหรอ นี่เราเพิ่งคบกันไม่ถึงสัปดาห์คุณก็จะเลิกเพราะเหตุผลเพียงเพราะว่าผมสแกนจ่ายตังค์อย่างนั้นเหรอได้ งั้นจะเลิกก็เลิกไปเลยไป
นี่ค่ะนะ ขอบคุณน้ามากเลยนะคะที่ให้หนูเช่าร้าน
ฮะ นี่คุณเป็นเจ้าของร้านนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเขาเป็นเจ้าของร้าน แต่หนูแค่ซื้อแฟรนไชส์มา ถ้าน้าไม่ให้หนูเซ้งร้าน ป่านนี้ครอบครัวของหนูคงลำบากแย่เลย
ไม่เป็นไรลูกนะเต็มใจช่วยนะ
แฟรนไชส์ของน้าตอนนี้มีหกสิบสาขาเลยนะคะ น้าเขารวย แถมยังใจบุญ ก็ดีแล้วล่ะค่ะ ที่คนดีๆอย่างเขาจะเลิกคบกับคนแบบคุณ
ดีแล้ว ที่คุณมองคนแค่ภายนอก ถึงผมจะสแกนแอปเพื่อจ่ายตังค์ แต่จริงๆแล้วผมก็นำเงินหลายบาทเพื่อที่จะมาลงทุนกับร้านนี้ เพื่อที่จะทำให้ครอบครัวของน้องเขาดีขึ้น ผมคงคบกับคุณต่อไม่ได้แล้วคนเห็นแก่ตัวแบบคุณผมจะเก็บไว้ทำเกลืออะไรแล้ว
คุณ ฉันขอโทษ ฉันก็แค่แซวเล่นนะคุณ
คุณมันคนเห็นแก่โตไปเดี๋ยวผมเตะปากเลยเนี่ยงั้นผมไปเองก็ได้
ฉันไม่ให้คุณไปอ่ะ ฉันจะคบกับคุณต่อ
ผมจะเก็บคุณไว้ทำเกลืออะไรหรองั้นผมไปเองก็ได้
我们不一样，不一样，每个人都有不同的境遇。
我们在这里。